ก็คงเป็น อาจจะเรียกว่า สึนามิ เล็กๆตามหลังนะครับในนามของผมเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ ทางพรรคก็แถลงไป นะครับในส่วนหนึ่งก็มีเรื่องมากราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชน 2-3 ประเด็น ประเด็นแรกเกี่ยวกับการได้มาซึ่งอำนาจ ในสภาสูง ซึ่งอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 68 จริงๆวันนี้เนี่ยตั้งใจว่า จะไปศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องกรณีการเลือก ประธานวุฒิสภา นะครับ เหตุผลในการเลือกประธานวุฒิสภาในเร่งรีบลุกลี้ลุกลน อยากได้มาซึ่งอำนาจ ทั้งที่ยังไม่มีการเปิดสมัยประชุมรัฐสภา เป็นการสามัญ นะครับ พระราชกฤษฎีกา เปิดรัฐสภาเป็นการวิสามัญครั้งนี้เนี่ยมีบทบัญญัติเฉพาะเจาะจง ด้วยเวลาอันจำกัด ให้ดำเนินการนะครับให้ความเห็นชอบเฉพาะ กรรมการปปช.และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในศาลปกครอง แต่ บันทึกการประชุมหนังสือเรียกประชุมของ วุฒิสภา มีการซ่อน ระเบียบวาระไว้นะครับไม่ อธิบายว่าจะมีการพิจารณา ซึ่งเรื่องนี้ก็ทราบว่าทางวุฒิสภาเนี่ยก็มีความลังเลใจพอสมควรสื่อมวลชนคงจะทราบแล้วแต่ในที่สุดก็มีการนำญัตติดังกล่าวเข้าบรรจุนะครับโดยที่จะเลือกประธานวุฒิสภานอกสมัยประชุมซึ่งเห็นว่าเรื่องนี้ ขัดต่อพระราชกฤษฎีกาและขัดต่อรัฐธรรมนูญโดยชัดแจ้ง นะครับบังเอิญศาลรัฐธรรมนูญท่านเมื่อวานท่านอ่านเสร็จท่านก็ปิด สำนักงานไปหมดเลยก็ไม่รู้จะร้องก็คงจะรอให้ว่าวุฒิสภาเลือกแต่ว่าก็อย่างที่เรียนนี่คือตัวคำร้องที่ทำไว้นะครับแล้วก็จะร้อง วุฒิสภาโดยรองประธานวุฒิที่ทำหน้าที่ นะครับว่าสอบว่าใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ และสมาชิกวุฒิสภาที่เกี่ยวข้อง ก็จะถูกร้องว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามกฎหมายปปช.กระทำความผิด นะครับใช้อำนาจหน้าที่ในการประชุมโดยไม่ชอบ นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวคำร้องซึ่งก็คงจะเปิดมาก็คงจะยื่นได้แล้วก็จะกล่าวหา ไปยัง หน่วยงานอื่นเกี่ยวกับความผิด ฐานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐทำหน้าที่โดยไม่ชอบด้วย นะครับอันนี้ก็จึง นำมาเรียนให้พี่น้องทราบเพราะว่า โดยเนื้อความในพระราชกฤษฎีกาเนี่ยเราที่ว่าเจาะจงนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญคือการเลือกประธานวุฒิสภาเนี่ยใช้คำว่าการเลือกโดยสมาชิกวุฒิสภา มันไม่เข้าเงื่อนไข132นะครับมาตรา132เลยเพราะ132เนี่ยให้วุฒิสภาเนี่ยนะครับ พิจารณา บุคคล นะครับให้ความเห็นชอบบุคคลตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ แต่การเลือกประธานวุฒิสภานั้น ที่เคยผ่านมาบันทึกการประชุมสมัยพลเอกธีรเดชมีเพียร สมัยนายนิคมไวรัสพานิชซึ่งท่านประธานทั้งสองท่านเนี่ย บันทึกการประชุมระบุชัดว่าเลือกตามข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา ครับข้อที่8ไม่ใช่บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญก็เรียนเรื่องนี้ให้ทราบนะครับ เรื่องที่สอง ก็เกี่ยวกับตัวผมผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในฐานะผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทย นะครับได้ยื่นฟ้อง ศาลรัฐธรรมนูญทั้ง9ท่าน นะครับตั้งแต่นายชัชชลวรที่1นายจรูญอินทจารย์ที่2นายจรัญภักดีธนากุลที่3นายเฉลิมพลเอกรุที่4นายทวีเกียรติมีนักนิตที่5นายนุรักษ์มาปณีตที่6นายบุญส่งกุลบุภาที่7นายสุพจน์ไข่มุกที่8นายอุดมศักดิ์นิติมนตรี นะครับที่9ข้อหา แสดงตนเป็นเจ้าพนักงานและกระทำการเป็นเจ้าพนักงาน และเป็น เจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต เรื่องนี้ได้ยื่นไปเมื่อ 17 เมษายนที่ผ่านมา ศาลรับไว้พิจารณาว่าจะสั่งคดียังไง เป็นเวลา 7 วัน ผมก็แก้ไขคำฟ้องไปในวันที่ 23 วันที่ 24 ศาลชั้นต้นท่านได้พิพากษายกฟ้องอ้างว่า โจทก์ไม่ใช่ผู้เสียหายและไม่ได้บรรยายฟ้องเป็นพิเศษวันนี้ที่เรียนต่อสื่อมวลชนก็คือ นะครับ อุทธรณ์ฉบับนี้ได้ส่งไปที่ศาลอีกครั้งหนึ่งตามสิทธิ์ ของคนที่เป็นโจทก์นะครับว่า ไม่เห็นพ้องด้วย กับศาลชั้นต้นที่ไม่รับเนื่องจากว่าในฐานะที่เป็นผู้สมัครผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นผู้เสียหายจากการกระทำโดยสาระนั้น ก็คือ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้การ เลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์ 57ไม่ชอบด้วยมาตรา 108 วรรค 2แต่องค์ประกอบที่มาวินิจฉัย ประกอบด้วยนะครับท่านชัดชลวร ผมก็เลยกล่าวหา ฟ้องไปว่าท่านชัดชลวรไม่ใช่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้ง โดยอ้างพยานหลักฐานเป็นหนังสือของศาลรัฐธรรมนูญเอง นะครับฉบับวันที่ 14 ตุลา 54 เป็นหนึ่งในเอกสารประกอบท้ายฟ้องจากจำนวน 12 รายการ นะครับว่าท่านชัดชลวรเมื่อไม่ใช่ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งจึงมีความผิดตามมาตรา 145 นะครับขณะเดียวกัน องค์คณะศาลรัฐธรรมนูญอีก 8 ท่านที่ยินยอมให้ท่านชัดเข้ามาเป็นองค์คณะวินิจฉัยและเซ็นชื่ออยู่ในคำวินิจฉัยที่ 5/57 นั้น ก็เท่ากับว่าเป็นการ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือว่าเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามมาตรา 157 ประกอบมาตรา 86 นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ขออนุญาตนำเรียนแล้วก็ได้ยื่นต่อศาลอุทธรณ์แล้วเพียงแต่ว่า ทาง ศาลนะครับได้แจ้งมายังทีมทนายของผมว่าขอเวลาพิจารณาภายใน 5 วัน ครั้งแรกยื่นไป 7 วันครั้งนี้เมื่อเช้ายื่นไปขอ 5 วันนะครับก็ได้นำเรียนให้ทราบ